สวัสดีแฟนผีแดงทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนยูสไตล์เราจะมาพบกันเป็นประจำทุกเย็นของทุกวัน กับข่าวร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อัปเดตสดใหม่ ให้แฟน ๆ ได้เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสมัครสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนน้อง ๆ ทีมงาน ที่ตั้งใจหาข่าวเด็ด ๆ มานำเสนอให้แฟนผีทุกวันครับ
เกิดอะไรขึ้นกับแมนยู ไมนูหลุด สิบเอ็ด ตัวจริงแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย อาโมริม ออกมาเปิดใจแบบตรงๆ จนแฟนผีสะเทือนทั้งโอลด์แทรฟฟอร์ด พร้อมแผนใหม่กองกลางคนใหม่ ที่อาจเปลี่ยนอนาคตทีม ทั้งหมดในคลิปนี้ไปรับชมกันเลย
สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนยูสไตล์กันอีกครั้ง ประเด็นร้อนที่เราจะมาคุยกันวันนี้ไม่ใช่เรื่องอื่นไกล แต่เป็นความบาดหมางที่สื่อพยายามจุดประเด็นขึ้นมาระหว่างรูเบนอาโมริม กุนซือหนุ่มไฟแรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับดาวรุ่งพรสวรรค์ของทีมอย่างคอบบี้ไมนู ตลอด สิบสี่ นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ชื่อของไมนู มิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปี ยังไม่เคยปรากฏอยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงเลยแม้แต่นัดเดียว แถมล่าสุดในเกมที่เสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง เขาก็เป็นเพียงตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งาน ซึ่งความน่ากังวลนี้เองที่ทำให้สื่อหลายสำนัก เริ่มตั้งข้อสงสัยว่า อาโมริมจะมีอคติส่วนตัวกับเด็กปั้นรายนี้ ความกดดันจากสื่อทำให้โค้ชชาวโปรตุเกสวัย สี่สิบเอ็ด กะรัตต้องออกโรงชี้แจงทันที อาโมริมยืนยันหนักแน่นว่า การตัดสินใจไม่ส่งไมนูลงสนามอย่างต่อเนื่อง เป็นเหตุผลทางแท็กติกฟุตบอลล้วนๆ ไม่ได้เกี่ยวกับความไม่ลงรอยส่วนตัวอย่างที่ถูกเสนอข่าว ผมเข้าใจความห่วงใยว่าเด็กมันอาจไม่พอใจจนอาจแหกหนีไป อาโมริมกล่าว แต่ผมแค่อยากชนะ และพยายามส่งนักเตะที่คิดว่าช่วยคว้าผลการแข่งขันลงสนาม ผมไม่ได้มองว่า ใครไม่สนใจ แค่พยายามส่งนักเตะที่ดีที่สุดลงสนาม นี่คือคำยืนยันที่ชัดเจน แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือเหตุผลที่ตามมา เหตุผลทางแท็กติกที่ถูกเปิดเผย กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่า การที่เขาไม่ส่งกองกลางชาวอังกฤษลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เป็นเพราะสไตล์ของไมนูไม่เข้ากับแนวทางของทีมในสถานการณ์ปัจจุบัน และเขายังหาสถานการณ์ที่เหมาะสมให้ไมนูลงเล่นได้ยากลำบาก อาโมริมเข้าใจดีว่าไมนูเป็นที่รักของแฟนบอล และเป็นถึงผู้เล่นที่เคยผ่านการเป็นตัวจริงในนามทีมชาติอังกฤษมาแล้ว แต่เขาย้ำชัดว่า เข้าใจสิ่งที่สื่อ พวกคุณรักคอบบี้ เขาผ่านการเป็นตัวจริงให้ทีมชาติอังกฤษ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า ผมต้องส่งคอบบี้ลงสนาม ทั้งที่รู้สึกว่าไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ดังนั้นมันจึงเป็นการตัดสินใจของผม ลองมาดูสถิติของไมนูในซีซั่นนี้กันครับ เขาลงเล่นไปแค่ สิบ เกมจากทุกรายการ ทำได้หนึ่งแอสซิสต์ และมีเพียงหนเดียวเท่านั้นที่เขายืนระยะครบ เก้าสิบ นาที ซึ่งเมื่อเทียบกับความคาดหวังที่มีต่อดาวรุ่งรายนี้ ถือเป็นสถิติที่น่าตกใจอย่างยิ่ง คำพูดของอาโมริมชี้ให้เห็นว่า แม้จะมีความสามารถ แต่ถ้าสไตล์การเล่นไม่เข้ากับระบบหรือแผนการที่โค้ชวางไว้ในเกมลีก ซึ่งต้องการความแน่นอนและสมดุลสูง การตัดสินใจดรอปผู้เล่นก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ รูเบน อาโมริมได้ชี้แจงประเด็นร้อนนี้อย่างตรงไปตรงมา โดยสรุปคือ ไมนูไม่ได้ลงเล่นเพราะเหตุผลด้านแท็กติก และรูปแบบการเล่นที่ไม่ลงตัวในเวลานั้นๆ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว คำถามคือ การตัดสินใจของรูเบน อาโมริม ที่เลือกใช้แท็กติกที่เหมาะสมกับทีมมากกว่าให้โอกาสดาวรุ่งอย่างคอบบี้ไมนูลงสนามอย่างสม่ำเสมอในเกมลีก เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง และมองไปข้างหน้าเพื่ออนาคตของสโมสรหรือไม่ ร่วมคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันมาหน่อยครับ
ข่าวต่อไป วันนี้เรามีประเด็นที่ร้อนระอุ และสะเทือนวงการฟุตบอลอังกฤษมานำเสนอ เพราะมันคือเสียงตะโกนที่ดังออกมาจากหัวใจของตำนานสโมสร อย่างพอล สโคลส์ที่ออกมาปกป้องหนึ่งในเพชรเม็ดงามของทีม คอบบี้ไมนู กองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปี ที่เพิ่งสร้างชื่อกระฉ่อนโลกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ด้วยฟอร์มอันเหนือชั้น จนก้าวไปถึงตำแหน่งผู้ทำประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพและสถาปนาตัวเองเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติอังกฤษ ชุดยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่ตอนนี้สถานการณ์ของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกลับพลิกผันไปอย่างสิ้นเชิง ความไม่พอใจของพอล สโคลส์ปะทุขึ้นหลังเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่งแมนยูไนเต็ดทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปอย่างน่าผิดหวัง หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมที่ทีมต้องการความสร้างสรรค์และพลังงานในแดนกลาง แต่กุนซือคนปัจจุบันอย่างรูเบนอาโมริม กลับเลือกส่งคอบบี้ไมนูลงสนามในช่วงท้ายเกมเท่านั้น ในฐานะตัวสำรอง สวนทางกับฟอร์มอันโดดเด่นที่ทุกคนเคยเห็น สโคลส์ซึ่งได้เห็นความคิดเห็นของอาโมริม ที่อธิบายการตัดสินใจไม่ส่งไมนูลงเป็นตัวจริง ก็สุดจะทน เขาได้ระบายความอัดอั้นผ่านอินสตาแกรมในโพสต์ที่ถูกลบไปแล้ว แต่ข้อความนั้นได้ถูกเผยแพร่ออกมา และสร้างความตกตะลึงไปทั่ว เขาโพสต์ว่า โคตรแย่ เด็กกำลังพังพินาศ ไม่ได้ลงเล่นในทีมที่ไม่สามารถ control เกม แต่ที่หนักกว่านั้นคือประโยคถัดมา ที่เหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้ดาวรุ่งรายนี้พิจารณาอนาคตของตัวเอง เกลียดที่ต้องเห็นนักเตะท้องถิ่นย้ายออกจากทีม แต่ตอนนี้คงดีที่สุดแล้วสำหรับเขา พอแล้ว ใช่ครับ ตำนานปีศาจแดงกำลังจี้ให้ดาวรุ่งที่สโมสรปลุกปั้นมากับมือ ย้ายทีม สถานการณ์ของคอบบี้ไมนูในฤดูกาลนี้เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม เขาเปลี่ยนจากผู้เล่นตัวจริงในศึกใหญ่อย่างนัดชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบสี่ มาเป็นเพียงตัวสำรองที่ต้องรอคอยโอกาส ถึงแม้ฟอร์มส่วนตัวจะยังคงเป็นที่ยอมรับ แต่ภายใต้การคุมทีมของรูเบนอาโมริม เขาต้องดิ้นรนอย่างหนัก และยังคงต้องรอคอยการลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกนัดแรกของฤดูกาลนี้ มีรายงานว่าในช่วงเดือนสิงหาคม ไมนูถึงกับมีความต้องการที่จะขอย้ายทีมแบบยืมตัว เพื่อโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่อง แต่ความต้องการของเขาถูกผู้จัดการทีมปฏิเสธไป
การปฏิเสธในครั้งนั้นมาพร้อมกับคำสัญญาถึงโอกาสหรือไม่ หรือเป็นการกักขังเพชรเม็ดงามไว้บนม้านั่งสำรอง และการที่อาโมริมยังคงมองไมนูในบทบาทตัวสำรองในเกมสำคัญที่ทีมต้องการชัยชนะ ยิ่งทำให้ความกังวลของพอลสโคสและแฟนบอลทวีคูณขึ้นไปอีก คำพูดของสโคสสะท้อนถึงความเชื่อที่ว่าการให้คอบบี้ไมนูนั่งสำรองในทีมที่กำลังประสบปัญหาเรื่องการครองบอลและการควบคุมเกม เป็นการทำลายพัฒนาการของดาวรุ่งที่กำลังจะก้าวขึ้นสู่ระดับโลก นี่คือสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับสำหรับอนาคตของดาวรุ่งที่แฟนๆรัก และตำนานของสโมสรก็ออกมาส่งเสียงเตือนอย่างดังที่สุด ถ้าคอบบี้ไมนูยังคงเป็นตัวสำรองต่อไปภายใต้การคุมทีมของรูเบนอาโมริม คุณคิดว่าการตัดสินใจของพอสโคสที่บอกให้ไมนูควรย้ายออกจากทีมเพื่ออนาคตของตัวเอง เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ
ข่าวต่อไป สถานการณ์ในโรงละครแห่งความฝันกำลังร้อนระอุอีกครั้ง หลังจากผลงานที่ลุ่มๆดอนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเฉพาะปัญหาในแดนกลางที่ขาดมิติในการทะลวงแนวรับคู่แข่ง ดูเหมือนว่าเดือนมกราคมนี้ ทีมอาจถูกบังคับให้ต้องปรับเปลี่ยนแผนครั้งใหญ่ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มาจากดาวรุ่งอนาคตไกล ที่หลายคนตั้งความหวังไว้สูงอย่างคอบบี้ไมนู กองกลางวัย ยี่สิบ ปี ที่ฤดูกาลนี้ยังคงต้องรอคอยการลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีก ท่ามกลางความต้องการที่จะลงสนามอย่างสม่ำเสมอเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า นั่นคือการติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ของโทมัส ทูเคิล รายงานล่าสุดจาก Daily Mail ระบุว่า ไมนูปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะย้ายออกจากสโมสรในวัยเด็กของเขาด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมนี้ เรื่องนี้ทำให้ตำนานอย่างพอลสโคสถึงกับออกโรงตำหนิรูเบนอาโมริมว่ากำลังทำลายอาชีพของซูเปอร์สตาร์เยาวชนรายนี้ หลังเกมที่ปีศาจแดงเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด หนึ่งต่อหนึ่ง จำได้ไหมครับ ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมายูไนเต็ดปฏิเสธคำขอของไมนูที่จะเป็นนาโปลี แต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว มีรายงานว่ามีถึง สิบสอง สโมสรที่พร้อมจะเซ็นสัญญายืมตัวเขา แต่ช้าก่อน การย้ายออกของไมนูอาจเป็นได้ก็ต่อเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเซ็นสัญญากับกองกลางคนใหม่ได้ในเดือนมกราคมนี้ นี่แหละครับคือไมนูปริศนาที่กำลังบังคับให้ทีมปีศาจแดงต้องขยับตัว เมื่อการเสริมทัพในแดนกลางกลายเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สื่อก็เริ่มเปิดเผยรายชื่อเป้าหมายที่ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจ เอเลียตแอนเดอร์สันจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ อดัมวอร์ตันเพชรเม็ดงามของคริสตัลพาเลส และยังมีชื่อของไทเลอร์อดัมส์กองกลางตัวรับของบอร์นมัธที่บรรดานักเตะในทีมก็มีการพูดคุยถึงความเหมาะสม แต่ในบรรดารายชื่อที่กล่าวมา มีหนึ่งคนที่ถูกมองว่าเป็นเป้าหมายที่สมจริงที่สุดในเดือนมกราคมนี้ นั่นคือไทเลอร์อดัมส์
ดาวเตะทีมชาติสหรัฐอเมริกาวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ ย้ายมาร่วมทีมบอร์นมัธในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมที่เล่นได้ดุดัน แย่งบอลยาก และเป็นกำลังหลักให้กับผู้จัดการทีม อันโดนิ อิราวาลา โดยลงเล่นเป็นตัวจริงครบทั้ง สิบสี่ เกมลีกในฤดูกาลนี้ แม้จะมีสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด แต่ด้วยราคาและประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่าชื่อดังคนอื่นๆ นอกจากนี้แมนยูก็ยังจับตามองโจอัลโกเมส กองกลางพลังงานสูงของวูฟส์ที่มีรายงานว่าตัวนักเตะเองก็กระตือรือร้นมากที่จะย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดงในช่วงกลางฤดูกาลนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญ การเสริมทัพกองกลางกลายเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้ดาวรุ่งอย่างคอบบี้ไมนู สามารถออกไปเก็บประสบการณ์และพัฒนาฝีเท้าได้ การเข้ามาของกองกลางคนใหม่จะเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่ทีมขาดหายไปได้หรือไม่ และใครจะเป็นคนที่อโมริมเลือกเข้ามาเสริมทีมในช่วงเวลาที่สำคัญนี้ เอาละครับ ในสถานการณ์ที่คอบบี้ไมนูต้องการย้ายออกไปแบบยืมตัว แมนยูควรทุ่มเงินเซ็นสัญญากองกลางคนไหนเข้ามาแทนที่เขาในเดือนมกราคมนี้ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งและเปิดทางให้ดาวรุ่งไปเติบโต คอมเมนต์รายชื่อนักเตะที่คุณคิดว่าเหมาะสมมาใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และสุดท้ายท่านจะไม่พลาดการอัปเดตข่าวของสโมสรแมนยู ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ